สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Yaris ATIV 1.2 Premium ปี 2024 เลขไมล์เพียงแค่ 10,000 โลเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาท การันตีโครงสร้างนะคะ สวยๆ แน่นอนค่ะพี่ๆ ใครที่กำลังมองหารถ ATIV ไว้ใช้งานปีใหม่ไมล์น้อย การันตีโครงสร้างสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ 0642539366 ค่ะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟังด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ได้เป็นกระจังหน้าสีดำทรงสปอร์ตสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้า Full LED นะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้าติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ 2 จุดค่ะ คันนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะคะ สวยๆเลย สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกล้องด้วย นี่มีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้ายทะเบียนเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะย้ายเข้ากรุงเทพให้นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เลยนะคะ รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อแม็กอลลอยนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 ค่ะ เดิมแท้โรงงานแน่นอน คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะ กระจกบานหน้าแท้เดิมโรงงานค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดตั้งในส่วนของตัวกล้องบันทึกมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ คันนี้เป็นตัวพรีเมียมเลยนะ สวยๆเลยค่ะ สีขาวมุกสวยๆเลย กระจกข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว เตือนด้านข้างด้วยนะคะ สีขาวสวยๆเลย มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถค่ะ ได้เป็นระบบกุญแจคีย์เลสนะคะ กระจกข้าง แท้เดิมโรงงานเช่นกันค่ะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แผงประตูไม่มีรอยขีดรอยขูดเลยนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูค่ะ ไม่มีรอยถูกไขนะคะ คอนโซลหน้าได้เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ ได้เป็น soft touch ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เบาะหนังสีดำนะคะ ใหญ่ๆตึงๆนะคะ เดินด้ายด้วยสีขาว เบาะหนังไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะ เบาะหนังสวยๆตึงๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ หัวน็อตไม่มีถูกไขเลยนะคะ พี่ๆสวยๆเลย ด้านในมาพร้อมกับคู่มือรถด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ กระจกนะคะด้านข้างแท้เดิมโรงงานค่ะทุกบานเลย แผงประตูด้านข้างนะคะ มาพร้อมที่วางแก้วน้ำให้ด้วยค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับแอร์แยกโซนซ้ายขวาแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ช่องเสียบ USB ด้านหลังนะคะ ภายในสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ภายในสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลย เบาะหนังนะคะ ตึงๆเงาๆไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยค่ะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นตัว 1.2 พรีเมียมนะคะ ไฟท้าย LED นะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด 4 จุดเลยค่ะ แล้วก็ได้เป็นกล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานด้วย โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบ ติดอยู่ชัดเจนนะคะ ทุกจุดเลย ในส่วนของกระจกหลังนะคะ ก็ part เดิมโรงงานเช่นกันค่ะ ด้านบนมีเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในพี่ๆจะได้เป็นถาดรองสัมภาระไปเลยนะคะคันนี้ เจ้าของเดิมซื้อถาดรองสัมภาระติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นชุดซ่อมยางให้1ชุดนะคะ ชุดซ่อมยาง1ชุด ในส่วนของภายในพี่ๆไม่ต้องห่วงเลย การันตีโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของ ไฟ part เดิมโรงงานนะคะ ไฟท้าย part เดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ หัวน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรง สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยถูกไขนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนค่ะ นี่ไฟท้ายนะคะ เดิมๆโรงงานเลย รอยซีลนะคะ รอยซีลแท้เดิมโรงงานเช่นกันค่ะ คันนี้ราคา 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สวยๆเดิมๆเลยการันตีโครงสร้างประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนแน่นอน ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายบาทแน่นอน ไม่ใช่หลายแสนขอโทษทีค่ะลูกค้า แต่ยังไงก็คุ้มยังไงก็คุ้มกว่าป้ายแดงค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะ แผงประตูด้านข้างไม่มีรอยขีดรอยขูดนะคะ สวยๆเนียบๆแบบนี้เลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะ หัวน็อตสวยๆภายในกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกด้านข้าง part เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ การันตีเลย แผงประตูนะคะคอนโซล อันนี้ก็จะเป็นกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ล็อกกระจกทุกอย่างก็คือสวยสมบูรณ์มากๆ นี่ระบบต่างๆนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพี่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยหน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ แอร์ออโต้นะคะ ระบบ Engine Start เกียร์ออโต้ มี auto brake hold นะคะ เบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ภายในสวยๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ภายในสวยๆ แบบนี้เลย ได้เป็นตัว 1.2 พรีเมียมนะคะ มีกล้องมองรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ราคา 539,000 บาทค่ะ สำหรับ Toyota Yaris ATIV นะคะ 1.2 Premium ปี 2024 เลขไมล์ 17,666 กิโลเท่านั้นนะคะคันนี้ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนจ้า โอเค เดี๋ยวฟังพามาชมในส่วนของตัวโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ สีมาร์กจากโรงงานยังติดอยู่ชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะคานหน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ part เดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของไฟหน้า หัวน็อตต่างๆนะคะ สวยๆ เดิมๆ เลยค่ะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอน ของเรามีหน่วยงานตรวจรถให้ด้วยนะคะ 274 รายการ เป็นการตรวจโครงสร้างตัวรถนะคะ ให้ฟรี 274 รายการไปเลยอันนี้ในส่วนของตัวเพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ พี่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ รอยปั๊มนะคะ มีทุกจุดนะคะ รอยปั๊มสวยๆ แบบนี้ มีทุกจุดเลย แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีไหลมีเยิ้มนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris ATIV 1.2 Premium ปี 2024 สีขาวมุกสวยๆ เลยค่ะพี่ๆ เลขไมล์เพียงแค่ 10,000 โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทค่ะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายบาทเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าป้ายแดงกี่แสนนะ คันนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ 700,000 กว่าได้ เราตั้งขายอยู่ 539,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้สวยๆ เดิมๆ การันตีโครงสร้างเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งาน ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ การันตีศูนย์ยังอยู่สวยๆ แบบนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฟังต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ